กลับมาช่วงนี้นะครับดูความเคลื่อนไหวของมุมมองฝ่ายค้านกันหน่อยนะครับมีความเห็นอย่างไร จากการที่เห็นภาพเหล่า คนดังต่างๆหรือว่าแม้แต่ตัวของนายกเศรษฐาเองเนี่ยเข้าไปพบกับอดีตนายกทักษิณนะครับแม้ว่าจะบอกว่าไม่ได้ไปคุยเรื่องการเมือง
ครับ
แต่ก็เหมือนกับอดคิดไม่ได้อะว่าจะไปปรึกษาอะไรกันหรือไม่นะครับคนที่ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ก็คือคุณภัคมลหนุนอนันต์นะครับสสบัญชีรายชื่อจากทางก้าวไกลนะครับก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก็ถามว่าเอ๊ะมันจะสื่อนัยยะทางการเมืองอะไรได้บ้างใช่ไหมฮะแม้ว่านายกจะบอกว่าเป็นการมาเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจแล้วก็ขอคำปรึกษา
อืม
บอกแบบนี้ครับว่าสื่อนัยยะตั้งแต่การที่นายกเศรษฐาเดินทางมาด้วยรถยนต์ประจำตำแหน่งแล้วนี่ตีความแบบนั้นเลยนะ
ครับ
เพราะหากบอกว่านี่เป็นการเจอกันครั้งแรกที่คุณเศรษฐาเข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณตั้งแต่เริ่มมีอาการป่วยแล้วก็เข้ารับการรักษาตัวสังคมก็คงมีการตั้งคำถามและไม่มีใครเชื่อแน่ๆการปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนแล้วก็การเดินทางไปด้วยรถประจำตำแหน่งนั้นเนี่ยน่าจะคิดได้ว่าอาจจะเป็นการส่งสัญญาณหรือตอกย้ำคำตอบหรือไม่ว่านายกประเทศไทยคือใครกันแน่ ส่วนหลังจากที่คุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลและคุณเศรษฐาเดินทางเข้าพบเนี่ยเพื่อขอคำปรึกษาต่างๆเป็นสิ่งที่ประชาชนเขาคงตั้งตารอครับว่าคุณเศรษฐานั้นจะสามารถยืนยันได้หรือไม่ว่าตนเองนั้นมีเอกภาพในการบริหารประเทศและจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้หรือไม่ว่านายกประเทศไทยมีเพียงแค่คนเดียวก็คือนายกเศรษฐา คุณภัคมลบอกว่าก็คาดหวังเหมือนกันนะครับว่าคุณเศรษฐาจะสามารถยืนยันแล้วก็ดำเนินงานโดยสังคมไม่ต้องตั้งคำถามมีศักยภาพมากพอที่จะพิสูจน์ผลงานให้กับประชาชนเห็นสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ตัวของคุณเศรษฐาเองว่าจะทำให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นแบบนั้นหรือไม่
อืม
และตนเองในฐานะตัวแทนของพรรคก้าวไกลก็เชื่อมั่นนะครับว่าท่านนายกเองก็มีศักยภาพมีความกล้าหาญมากพอในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะครับบอกว่าถ้าเกิดหากมีคณะรัฐมนตรีหรือว่าอดีตนักการเมืองคนไหนเข้าเยี่ยมเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้ต่อให้มีการยืนยันว่าจะเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยก็ตามเพราะว่าคุณทักษิณเองก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับก่อนที่คุณทักษิณจะเดินทางกลับมาไทยก็มีบุคคลสำคัญในประเทศไทยมากมายที่เดินทางไปเยี่ยมที่ต่างประเทศก็มองกันว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้ววันนี้นายทักษิณก็อยู่ในประเทศไทยแล้วคงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีบุคคลสำคัญเข้าเยี่ยมซึ่งก็อาจจะเป็นการเยี่ยมเยียนด้วยกัลยาณมิตรจริงๆนะครับแล้วก็เน้นย้ำบอกว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณทักษิณนั้นเป็นบุคคลที่มีบทบาททางการเมืองไทยโดยตลอดดังนั้นไม่ว่าใครจะเดินทางไปพบคงไม่สามารถไม่เชื่อมโยงเข้ากับเรื่องของการเมืองได้แต่ก็ยังยืนยันว่าคุณเศรษฐาก็จะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า ทั้งประชาชนพิสูจน์ต่อครม.พิสูจน์ต่อพรรคร่วมว่าการเดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณนั้นเนี่ยสามารถยืนยันได้จริงว่า ตัวของท่านนายกเองเนี่ยตัวจริงคือใครกันแน่เออ
อืม อืม นี่ฮะฝ่ายค้านโดยเฉพาะก้าวไกลก็กระทุ้งประเด็นนี้ต่อเนื่อง
อืม
พอไปถามคุณอุ๊งอิ๊งก็ถอนหายใจเลยเมื่อวานนี้นะประเด็นเรื่องนี้นะฮะโดยเฉพาะการที่คุณเศรษฐาเพิ่งจะเคลื่อนไหวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปพบคุณทักษิณนะครับทีนี้ลองมาดูความคิดเห็นของประชาชนกันหน่อยนะครับทางนิด้าโพลเนี่ยเมื่อวานนี้เขามีการเปิดเผยผลการสำรวจความคิดเห็นถามสามข้อหลักด้วยกันสองข้อแรกเนี่ยเกี่ยวกับกรมราชทัณฑ์ในการพักโทษคุณทักษิณแต่ถามกว้างๆแบบนี้อย่างข้อแรกถามว่าอำนาจของกรมราชทัณฑ์ในการพิจารณาลดโทษหรือพักโทษให้กับนักโทษหลังจากศาลมีคำพิพากษาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรปรากฏ
ครับ อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้วนเลยนะฮะบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยฮะ สิบเก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ฝั่งตรงข้ามเลยบอกเห็นด้วยมากแล้ว สิบเก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรวมไม่เห็นด้วยเลยกับไม่ค่อยเห็นด้วยเนี่ยฝั่งไม่เห็นด้วยจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าค่อนข้างเห็นด้วยนะครับทีนี้ข้อที่สองถามแบบนี้บ้างการพิจารณาลดโทษหรือพักโทษของกรมราชทัณฑ์ควรที่จะมีผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกร่วมเป็นกรรมการด้วยหรือไม่ปรากฏว่า
อืม
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะบอกว่าเห็นด้วยมากครับแล้วก็อีก ยี่สิบสี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ บอกค่อนข้างเห็นด้วยเพราะฉะนั้นเฉพาะสองคำตอบแรกเนี่ยก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ ยี่สิบสี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่เห็นด้วยเลยฮะแล้วก็อีก แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ค่อยเห็นด้วยทีนี้ข้อที่สามอันนี้น่าสนใจแล้วคำตอบเรียกว่าหลากหลายมากๆเลย
อืม
ก็คือคำถามที่ว่าสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากนี้พอคุณทักษิณได้รับการพักโทษแล้วมองว่าการเมืองไทยจะเป็นยังไงต่อไปค่อนข้างจะปลายเปิดทีเดียว
อืม
ปรากฏครึ่งหนึ่งฮะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าคุณทักษิณจะมีบทบาทในการให้คำปรึกษากับพรรคเพื่อไทยอันนี้เชื่อแบบนี้ครึ่งหนึ่งมองว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คุณทักษิณก็คงจะมีบทบาทแหละคงจะมาลักษณะให้คำปรึกษากับทางเพื่อไทย ตามมาด้วยคำตอบที่สองครับประมาณ ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าการชุมนุมเพื่อต่อต้านคุณทักษิณน่ะ จะจุดไม่ติด
อืม
เออคือก็มีคำถามนี้ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นมากขึ้นจะเป็นชุมนุมใหญ่เลยไหมอันนี้คำตอบที่สองเลยมองว่าจุดไม่ติดนะฮะ แล้ว ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยจะลดลง จากบทบาทของคุณทักษิณที่มากขึ้นอันนี้เขามองว่ายิ่งคุณทักษิณเคลื่อนไหวมีบทบาทมากขึ้นเท่าไหร่คะแนนนิยมเพื่อไทยจะลดลงเท่านั้นกลุ่มนี้มองอย่างนี้แล้ว
อืม อืม
ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้มองตรงข้ามกับตะกี้ที่บอกจุดไม่ติดใช่ไหมอันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มองว่าจะจุดติดจะจุดติดเป็นการชุมนุมใหญ่ สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มองว่าการต่อสู้ทางการเมืองระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลจะเข้มข้นขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีปรับคณะรัฐมนตรี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าคุณทักษิณจะไม่ยุ่งกับการเมืองอีกแล้ว มีกลุ่มนี้ที่มองแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะมองว่าคุณเศรษฐาจะอยู่ในตำแหน่งจนครบวาระ นี่มีคนมองเรื่องนายกสองคนด้วย
อืม
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ มองว่าประเทศไทยจะดูเหมือนมีนายกสองคน
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์กลางอำนาจการเมืองอยู่ที่ทำเนียบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกศูนย์กลางอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่าคำตอบใกล้เคียงกัน
อืมอืม
สิบสอง กับสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มองคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยจะสูงขึ้นถ้าคุณทักษิณมีบทบาทมากขึ้นจะสวนทางกับเมื่อสักครู่ที่มองว่าคุณทักษิณมีบทบาทมากขึ้นคะแนนนิยมเพื่อไทยจะลดลงแล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ ที่ยังคงเชื่อแบบนี้ว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลจะเป็นมิตรกันมากขึ้นเนี่ยฮะความเห็นแตกต่างหลากหลายคนละขั้วกันเลยก็มีฮะ
อืมอืมอ่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เช็คดูใน อินสตาแกรมของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเมื่อ สามสิบแปด นาทีที่แล้วปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยลงภาพเป็นภาพที่เป็นสามพี่น้องอะครับ
ครับ อ่า
ถ่ายร่วมกันนี่ภาพนี้
ครับ
ลงภาพนี้นะครับแล้วก็
อ่าเป็นเป็นโพสต์เลยเพราะว่า
ใช่แล้วก็
ภาพเมนูอาหารอื่นๆเนี่ยจะลงเป็นสตอรี่
เป็นสตอรี่
อ่าแล้วก็มีแค่ภาพอาหารภาพตัวเองแต่นี่คือ
อืมอืม
สามพี่น้อง
ใช่แล้วก็แท็กทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ทั้งคุณโอ๊คคุณเอม
ใช่แล้วข้อความเขียนแบบนี้นะครับบอกว่าทานข้าวณจันทร์ส่องหล้าเป็นอีกวันที่น่าจดจำของครอบครัวเราคุณพ่อชวนมาทานข้าวกันห้าคนแล้วก็วงเล็บเอาไว้ว่าเขยสะใภ้หลานๆจองคิวอาทิตย์หน้าค่ะ
อ๋อ
นี่ก็เลยเป็นภาพความเคลื่อนไหวว่ามีแค่ห้าคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกอะครับ
ครับ
พ่อบอกว่าบรรยากาศเหมือนเดิมเลย โต๊ะทานข้าวก็ตัวเดิมแต่หันมาอีกทีโตกันหมดแล้ว
อืม
เนื้อหาที่คุยก็เป็นเรื่องเดียวกันแล้วเข้าใจกันทุกๆอย่างทุกๆความรู้สึกขอบคุณพ่อกับแม่ที่เลี้ยงให้เรารักกันซึ่งคุณพ่อพูดเสมอต้องยกความดีเรื่องนี้ให้คุณแม่
ครับ
แล้วก็บอกแบบนี้ครับว่าขอบคุณพี่ๆที่เป็นหลังแน่นๆให้กันเสมอขึ้นรถกลับมามีความคิดว่าเอ๊ะหรือเราจะมีลูกอีกคนดี
อ่ะ
<laughs> เนี่ย
คิดยังไงเอ๊ะคุยอันนี้เริ่มอยากรู้แล้วอ่ะ
อืม น่าจะเป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นอย่างนี้ไง
คือไม่ใช่การเมืองแล้วอันนี้เรื่องครอบครัวละ
ใช่ใช่เป็นเรื่องครอบครัว
เรื่องการมุ้งละอ่าว่า
เออใช่
อาจจะมีลูกอีกคนเพราะว่าสามพี่น้องไง
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะก็มีพี่ชายคนโตแล้วก็มีน้องสาวสองคนตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งมีลูกสองคน
อืม อืม นี่แล้วก็
อาจจะมีคนที่สามไหม
ด้วยไงก็เลยแบบมีความคิดนั้นแวบเข้ามาตอนระหว่างกลับบ้านแล้วก็ทิ้งท้ายแบบนี้บอกว่าเป็นมื้อค่ำที่แม้ว่าจะไม่ได้ทานด้วยกันเพราะว่ากลัวแพร่เชื้อแต่ก็อิ่มใจ ไปในความรู้สึกที่ได้คุยกันนานมากจริงๆนะครับแล้วก็บอกโอ้โหใส่หัวใจแบบหลายสีเลยอะเนี่ยครับ
อืมแทบจะเป็นสีรุ้งเลยอ่ะ
ใช่ดีใจจังแล้วก็ติดแฮชแท็กบ้านจันทร์ส่องหล้ามีพ่อแล้ว
นี่
อา
นี่นี่ภาพของสามพี่น้องที่ไปดินเนอร์กับคุณทักษิณคุณหญิงพจมานเมื่อวานนี้นะฮะ
อืมอืมแล้วแอบส่องสตอรี่อีกอันหนึ่งก็คือเหมือนกับมีความเคลื่อนไหวที่คุณอุ๊งอิ๊งมองว่าในซอย
ครับ
ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่อ่ะมันคับแคบ
อ่า
แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักข่าวเนี่ยไปเกาะติดทำข่าวกันเยอะมากอ่ะ
ที่คุณอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์ไงบอกว่า
โอ้
ถ้ามาเนี่ยมาเฉพาะวันที่รู้ว่ามีหมาย
มีแขกวี ไอ พี
มีแขก วี ไอ พี มาดีไหมอ่า
ใช่ จะไปเฝ้าทุกวันเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับคนในละแวกนั้นเพราะซอยมันแคบมากอะครับเออ
อืมเนี่ยจนกระทั่งเนี่ยสื่อมวลชนต้องนั่งกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
นั่งกันอยู่ข้างทางแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับก็กังวลแหละว่าอาจจะไปกระทบคนอื่นนะครับ